สวัสดีทุกท่านครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Minecraft นั่นเองครับผมใช่ครับ วันนี้ผมจะมีเรื่องที่จะมาพูดครับผมใช่ครับ วันนี้ไม่ได้มาเล่นนะครับ ผมจะมาปิดซีรีส์ Minecraft กันครับผมใช่ครับ คือผมก็คิดดีแล้วครับว่าการที่ผมปิดซีรีส์ Minecraft เนี่ยมันทำให้หลายๆอย่างในใจผมเนี่ยรู้สึกดีขึ้นครับผม คือถามว่าทำไมต้องพูดแบบนี้อ่ะมันมันมีอะไรในค้างคาใจหรือเปล่าอาจจะมีนิดนึงแหละครับผมนะ จริงๆครับผมอาจจะมีครับ ซึ่งมาเดี๋ยวผมอธิบายเลยแล้วกันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับผม ก็สาเหตุที่ผมต้องปิดครับ เพราะว่าหนึ่งเลยครับผมนะครับก็คือ เออผมจะเรียกได้ว่า หนึ่งจุดสิบเก้า ออกแล้วนั่นเองครับผมก็ Minecraft หนึ่งจุดสิบเก้า ออกแล้วใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด รีเดทหาแป๊บ อ่า นี่ไงครับ เพิ่งออกเมื่อสองวันที่แล้วครับผมวันที่เจ็ดมิถุนาเลย นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปเล่น หนึ่งจุดสิบเก้า นะครับ เพราะว่า มันออกแล้วไง เออแบบก็ต้องเล่นกันหน่อยครับมันมีแบบพวก Deep Dark พวก Warden เงี้ย เออ ผมก็สนใจครับผมนะ ถามว่าทำไมไม่เล่น Minecraft หนึ่งจุดสิบแปด ไปอีกสักพักก่อนนะครับ เพราะว่า คือแบบผมผมผมเข้าใจว่าแบบ ตั้งแต่ทำช่องมานี่พวก ตั้งแต่ Poppy Playtime เลยนะ Chapter สอง แบบบทที่สองนี่ผมก็ยังไม่ได้เล่นเลยนะ ผมก็แบบขอแบบตามเทรนเขาหน่อยแล้วกันครับผมอะ นั่นคือสิ่งที่ผมอยากทำครับ ผมขอตามเทรนเขาหน่อย คือแบบพวก Poppy Playtime เงี้ย เออก็ไม่ค่อยอยากเปลืองตังค์เท่าไหร่ในการเล่นเกมครับผมนะ เพราะฉะนั้นครับผมก็เวลาผมจะเลือกซื้อเกมเนี่ย ผมจะเลือกซื้อเกมที่ผมเล่นอยากเล่นเท่านั้นครับ อยากเล่นแล้วก็อยากลองมากที่สุดนะครับผมนะ ใช่ครับผม อืม เดี๋ยวใครอยากได้ซีดก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้เอาไว้ที่คอมเมนต์ละกันครับผมนะ ใช่ครับ แล้วเรื่องที่มันอึดอัดใจล่ะ ปิดแล้วมันดีขึ้นแล้วมันคืออะไร อ้าวฝนตกอีกแล้ว <laughs> จะพูดเรื่องนี้ฝนตกเลย เออ บิวอารมณ์มาก ไปไปนอนก่อน ไปนอนก่อน ไปนอนก่อน นอนยังไงทำไมนอนไม่ได้ เอา ขอนอนก่อน นอนไม่ได้อ่ะ เออ ก็ไม่เป็นไรครับผมนะ ไม่นอนก็ไม่เป็นไรครับผมนะ เอาละครับ สิ่งที่ผมอึดอัดใจกับ Minecraft โลกผัดกะเพราของผมครับ ก็คือ หนึ่งเลยครับผมคือผมไม่ได้ใส่ใจกับโลกนี้มากเท่าที่ควรครับผม คือผมก็บอกตรงนี้เลยครับ ผมก็ ไม่ได้ใส่ใจกับโลกนี้มากเท่าที่ควรครับผม เพราะว่าแบบเล่นเล่นเล่นก็ไม่ค่อยจริงจังอ่ะ เออ ก็แบบไปไปนู่นไปนี่ไปตายบ่อยแบบ ไม่ได้เตรียมของเพราะเออ ก็รู้สึกอึดอัดใจนิดหน่อยครับผมนะแบบก็เลยปิดไปเลยดีกว่าครับผมนะ ไว้เริ่มต้นใหม่ใน หนึ่งจุดสิบเก้า ครับผมใช่ครับผม อืมเดี๋ยวจะเริ่มทุกๆอย่างใหม่เพราะว่าเวอร์ชันนี้ผมเปลี่ยนพวก texture pack พวก พวก shader เปลี่ยนไปมาไงกับกลัวคนผู้คุณคุณผู้ชมเนี่ยดูไม่รู้เรื่องครับผมนะผมก็แบบ เออตามนั้นแหละครับผม อือฮึโอเคนะ แล้ว ถามว่าเราจะมาเอ่อทำอะไรกับโลกนี้อีกไหมก็อาจจะไม่ครับผมนะอาจจะไม่กลับมาโลกนี้ครับผมแต่ว่าอาจจะมา มาย้อนรำลึกนะครับแล้วเดี๋ยวผมเอาเวลาว่างผมเนี่ยไปนั่งแก้ skin ด้วยครับผมดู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 ดีๆครับผมตรงขาเห็นไหมมันจะมีสีฟ้าอยู่ เออนะครับอันนั้นผมเก็บรายละเอียดไม่ครบครับผมสำหรับ skin ผมเดี๋ยวผมก็ไปนั่งแก้อีกทีหนึ่งแล้วกันครับผมนะอันนี้ผมทำเองครับไม่แจกครับอย่าลืม อือฮึ อือฮึ ก็ตามนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะ พาทัวร์ map แล้วกันครับผมนะ เดี๋ยวผมพาทัวร์ map ครับผม ก็ map นี้นะครับก็มีอะไรหลายๆอย่างเลยเดี๋ยวผมพาเข้า Nether ด้วยครับผม แต่ว่า เดี๋ยวผมพาเข้า Nether แหละเออ มาใส่เกาะทองก่อน ก็อันนี้ก็จะเป็นเกาะของเราครับผมนะเป็นเกาะที่เราอยู่ประจำครับผมไหนๆเราก็จะไปแล้วครับผมเราก็ต้องมาดูเกาะของเราซะก่อน เกาะนี้ผมแบบถือว่าใส่ใจกับมันนะ ถือว่าผมผมถือว่าใส่ใจกับเกาะผมได้ดีเลยนะครับผมก็ ผมก็เลยทำเกาะออกมาได้มีสวยขนาดนี้ครับ Nether wart ตูแล้วนะครับผมนะ ก็มี shuriken พร้อมนะครับมี ไอ้อันนี้เป็นแนวคิดเก่านะครับจะเอาแบบเอามากันพวกดาวขึ้นบ้านครับผมไอ้พวกผีใต้น้ำขึ้นบ้านเนี่ยมันจะได้มันโดนเบอร์รี่ตายนะครับอันนี้เป็นแนวคิดเก่า ผมคิดว่าเอออยู่ไปอยู่มามันก็ไม่มีดาวแถวบ้าน ก็เลยคิดว่า เอาเอ เอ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  เขาเรียกว่าเบอร์รี่ออกดีกว่าโอ้โอ้นั่นนั่นไม่ทันขาดคำ โดนละหนึ่ง โอ้โหมา แล้วที่สำคัญ ได้หัว Wither ด้วย thank you ใส่สิครับมัวใส่โคตรเท่ มา ผมก็ จนปัญญาไก่บ่อลาวานี่แหละ ไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะมีไว้เพื่ออะไรตรงนี้แทนที่จะทำบ่อดีๆโอ้โหมันตั้งหน้าบ้านตัวเองน่าเกลียด มา ก็ตรงนู้นก็จะเป็นไอ้เขาเรียกว่า ฟาร์มข้าวครับผมใช่ครับเป็นฟาร์มข้าว ข้าวก็เริ่มโตหมดแล้วแหละมาเก็บ เราจะเก็บกวาดกันดีไหม เราจะเก็บกวาดกันดีไหมคำตอบคือไม่ครับ ขี้เกียจครับ ง่ายๆ ส่วนไอ้สะพานนี้ถามว่าทำไมมัน มันมีส่วนอยู่ตรงนี้ด้วย จริงๆว่าจะสร้างเป็นรั้วด้วยแหละ แต่ตอนนี้ งบไม่พอ ไงเออ นั่นก็ไม่พอครับผม เอาล่ะ ตรงนี้ก็เป็นหอคอยเปิดคลิปประจำใช่อย่างที่เห็นกันดีครับ สองสาม อี พี น่าจะเล่นมาเนี่ย มาเปิดคลิปตรงนี้ทุกรอบ หืม เป็นอะไรที่น่าคิดถึงมาก เอาล่ะ ส่วนในส่วนของถ้ำอันมหึมาของเรายังอยู่ดีไหมก็ยังอยู่ดี ยังสำรวจไม่หมดครับผม ใช่ ยังสำรวจไม่หมดเลยเนี่ยโหแบบ ผมนั่งทำบันไดเนี่ย ใช้เวลานานนะเนี่ย จริงๆ ผมนั่งใช้เวลานานในการทำพวกบันไดขึ้นขึ้นลงลงสะดวกเนี่ย เออ นะครับ เดี๋ยวนานๆจะกลับมาเยี่ยมแบบนี้ทีครับผมนะ อ่าฮะ แล้ว โลกนี้ถามว่าดีสำหรับผมไหมถือว่าดีเลยแหละนะครับ ดีเท่าที่ควรนะครับ อืม เพราะฉะนั้น ผมจะพาไปดูนรกกันครับผม แต่ก่อนหน้านั้นขอปรับ peaceful ก่อนครับผม เพราะผมไม่อยากให้ monster มันมาไล่ฆ่าผมใน เอ้ยเขาเรียกว่า ในนรกไงครับ อืม อยากจะแบบ อยากจะไปทัวร์ map นะครับ ไม่ได้อยากจะไปฆ่า แล้วถามว่าทำไมเปิดคลิปมาไม่มีของ อันนี้ผมบอกตัวว่าผมไม่ได้เก็บของเข้ากระเป๋าครับ แต่ผมตายครับผม ไปหาเรื่องตายอีกแล้วครับผม ใช่ครับ ผมไปหาเรื่องตายจนได้ครับผม แล้วผมเนี่ยรู้สึกแบบ เออแบบ ผมแบบอยากจะคิดถึงไอ้ ไบโอมพวกนี้มาก คือ คือมันสวยจริงๆอ่ะ คือ คือยังไม่ได้สำรวจเลยครับผม จริงๆดู โหมันเป็นชั้นๆนะเฮ้ยโคตรสวยแล้วก็ใหญ่มากครับผม คือใหญ่จริงๆแบบแบบมันมันสวยอ่ะ เออ แต่ว่าเราก็ต้องไปจากโลกนี้ เออ เดี๋ยวก็ คือคุณผู้ชมอยากจะเอาซีดผมไปเล่นนะครับ ขอย้ำอีกทีครับ ใครอยากเอาไปเล่นก็เอาไปทำกันได้ แต่ผมจะไม่แจกแบบละกันครับผมนะ เอาล่ะครับ มาถึงเวลาที่ผมจะต้องพูดแล้วแหละว่าผมไปตายส่วนไหนของโลกครับผม ตามผมมาครับ คือตอนนั้นเนี่ย ผมจะไปฟาร์มแท่ง blaze ครับผม ใช่ครับ ผมคิดว่าเออ มัน เรา ตอน ตอนนั้น ตอน ตอนที่ผมจะไปฟาร์มแท่ง blaze อ่ะ อันนั้นมันก่อนที่ หนึ่งจุดสิบเก้า จะออกนะครับ อยากแบบ อยากจะไปลงนรก เอ้ย อยากจะไปตามหาพวก stronghold speedrun อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่สิ่งที่ผมคาดคิดกับการฟาร์มเนี่ย มันไม่ธรรมดาครับผม มันไม่เหมือนกับที่ผมคิดเอาไว้เลยครับ และไอ้พวก biome soul sand นี่มันก็เป็น spoil ด้วยครับผมนะ ใช่ครับผม ใช่ ซึ่งผมก็เดินเข้ามาตรงนี้นะครับ เดินดีๆเลยครับ เดินอยู่กับผมดีๆนะ เออ นะครับ ผมก็เดินอยู่ของผมดีๆตรงนี้ครับผม อ่า ผมก็แบบไปหากรง blaze ตรงนู้นครับผม ใช่ครับ แต่ปรากฏว่าแล้วก่อน ก่อนที่ผมจะไปตรงนู้นเนี่ย ไอ้พวก blaze มันเกิดเยอะเกินปกตินะครับ มันเกิดเยอะมากครับผม คือมันเกิดแถวนี้เยอะนะครับ คือมันไม่ได้เกิดอยู่ในนี้ มัน มัน คือในนี้ก็ว่าเยอะแล้วนะครับ มันยิ่งเยอะอีกเห็นไหม ผมนี่ถึงกับต้องขุดหลุมลงไปเลยครับผม เพราะผมไม่ได้มี potion กัน กันไฟอะไรดีขนาดนะ ผมโดนไฟรัวๆครับ จนผมแบบทนไม่ได้ เออ ต้องลงไปอยู่ในหลุมนี้ครับผมนะ นี่แหละเป็นหลุมที่ผมตายเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวผมพาไปดูครับผมว่าผมตายตรงไหน ผมขอขุดตรงนี้ก่อนสักครู่หนึ่งครับ ใช่ครับ หลุมนี้พาผมไปตายครับผม ตอนนั้นพวก Blaze เนี่ยมันดักรออยู่ด้านหน้าเต็มเลยครับ ผมก็เลยเข้ารูนี้มาครับ และจะพยายามจะขุดทางอ้อมไปครับผม แต่สิ่งที่ผมไม่คาดคิด แต่ที่ผมจะขุดลงไปครับผม ผมก็ได้ กระโดดลงไปตรงนั้นครับ มันตกไปนะครับ อันนี้ผมไม่ได้กระโดดนะ มันตกไป อันผมใช้ศัพท์ผิดนิดนึงครับ ขออภัย อืม ผมก็ตกไปตรงนั้น แล้วปัญหาระดับชาติระดับเดือนระดับปีเลยครับผมก็คือ มันเป็น biome soul sand ไงครับ ถูกต้องครับ มันเป็น soul sand ครับผม แล้วตอนนี้ผมตกมาเกือบตายครับผม ผมก็เลยรีบวิ่งมาครับ อาศัยความช้าของ soul sand รีบวิ่งมาแล้วก็ต่อทางครับ จะพยายามจะขึ้นมาตรงนี้แหละครับผมนะ แต่ว่าผมเนี่ย ด้วยความที่มันเดินช้ามากครับผม คือเดินช้าแบบ ช้าช้ามากอะช้าจริงๆอะ คือแบบ โอ้โหแบบช้าช้าจะไม่รู้จะช้าไงแล้วอะ คือ คือมันช้าเกินไปอะแล้วไอ้แบบพอผมมาดูอีกทีอะผมเฉลือบมาดูตรงนี้นะ ตรงสะพานตรงนี้เลยครับผมนะ Blaze มันอยู่เยอะมาก คือมันเยอะกว่าตอนที่ผมก่อนจะมาเข้า spawner ตรงนี้อีก อยู่เจ็ดแปดตัวได้ครับผม มันลุมยิง ไฟใส่ผม โอ้โห มันเยอะมากอ่ะ เออ ผมจะไปรอดไหมล่ะครับ คราวนี้ ผมยิ่งเป็นคนเอาตัวรอดยากอยู่ครับผม จะรอดไหม ไม่ครับ คำตอบคือไม่ครับ ผมไม่รอดอยู่ดีครับผมนะ ใช่ครับผม ผมตายจนได้ครับผม ใช่ ถามว่าผมไม่ตายตรงไหน ผมไม่ได้ตายเพราะไอ้พวก Blaze นะครับ ผมตายเพราะ skill ที่มันคุม biome นี่อยู่ครับ ใช่ครับ เอ้ยเห็นไหมผมตายเอ้ยของ drop อยู่ครับผมดูโอ้ย ดูดิ ตัวนี้ผมตายเลยเนี่ยดีนะไม่ของของมันไม่ despawn อ่ะ ดูดิ โอ้โห ของ drop เต็มเลย ถอดชุดก่อน เออ ผมก็ตอนนั้นก็คิดไม่ออกอะเออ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  ก็ลืมไปนะว่า เอ้ย มันปรับไอ้นี่ได้นี่หว่า มันปรับไอ้ peaceful ได้ ผมก็ลืมปรับครับผม ผมก็นั่ง ปล่อยให้มันยิง ผมเกือบตายส่วนสุดท้ายก็ตายครับผม ก็ง่ายๆครับ เรื่องเกิดจากว่าผมอยากฟาร์มแท่ง Blaze เท่านั้นแหละครับผมนะ คือแบบ อย่างน้อยก็ฟาร์มเก็บไว้หน่อยนิดนึงก็ยังดีครับผม เพราะว่าผมไม่ค่อยมีแท่ง Blaze เลยครับ อาจจะไม่มีเลย เห็นไหม ผมก็เอาไปแปลงเป็น powder แล้วครับผมนะ สำหรับเรื่องการตายผมก็อาจจะมีเท่านี้ครับผมนะ กู้ของได้แล้ว แต่ก็อาจจะต้องไปครับผมนะ อาจจะไปจากแบบนี้นะครับ พูดแบบดูเศร้ามากแบบมัน คือเวลาผมจะลาขาดจากอะไรอย่างอย่างหนึ่งเนี่ยมันมันมันทำใจยากอ่ะปกติผมเป็นคนทำใจยากอยู่แล้วไง เอออย่างเงี้ยเออสมมุติว่าอยากจะให้ผมตัดขาดจากเพื่อนไปเลยแบบไม่ได้เจอกันอีกเลยอย่างเงี้ยเออผมก็แบบ ผมก็ร้องไห้นะ <laughs> มันแบบ เผื่อคุณผู้ชมไม่รู้นะคือผมเป็นคนที่ทำใจยากมากครับผม ใช่ครับแบบเวลาร้องไห้ทีนี่ผมร้องเป็นชั่วโมงโอ้โหอันนั้นตึงมากครับผมนะ ใช่ครับผม อืมก็ถือว่าคลิปนี้มันกูของเลยแหละพีทฟูครับอือหือ เรื่องนี้ก็สอนให้ผมได้รู้นะครับว่า มันโหดเกินไปด้วย มันเยอะมากอ่ะคือคือเบสคือตอนนั้นต้องยอมรับนะคือคือไม่ไม่ใช่ต้องอ่ะใช้ศัพท์ผิด คือตอนนั้นผมยอมรับเลยคือมันเยอะมากอ่ะแบบ มันมันเยอะแบบโอ้โห ยิ่งกว่าซอมบี้ล้านห้าสิบล้านตัว เยอะจริงๆครับแต่ก็ต้องขอบคุณผู้ชมที่ติดตามมาจนถึงตอนจบครับผมตอนจบที่จบได้น่าเกลียดมากครับผมนะก็ไม่เป็นไรครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ใน หนึ่งจุดสิบเก้า แล้วกันครับผมนะ แมปนี้ครับผมจะไม่มีวันลบมันเด็ดขาดครับผมใช่ครับผมจะไม่ลบแบบนี้เพราะถือว่าเป็นความทรงจำดีๆนะครับผมนะใช่ครับ ถ้าเกิดผมลบแบบนี้ไปเนี่ยผมก็อาจจะร้องไห้เป็นวันก็ได้ครับใครจะไปรู้ เอาละครับเป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ สำหรับการมาลาจากโลกนี้ก็มีมีไว้เท่านี้กันเนี่ยครับผมนะก็ ใครชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับแต่อย่าเพิ่งปิดคลิปหนีนะ เออ เอาล่ะ มันถึงเวลาแล้วสินะ สำหรับคลิปนี้ครับผมนะ ก็ขอบคุณครับที่ติดตามชมสำหรับ Minecraft เดี๋ยวผมจะไปเล่นกันต่อใน หนึ่งจุดสิบเก้า แล้วกันครับ ก็ลาก่อน หนึ่งจุดสิบแปด สวัสดี หนึ่งจุดสิบเก้า สวัสดีครับ เอ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นๆน้อง โหผมพูดแปลกไปเปล่า อืมแปลกไปนะเออมันแปลกไปเออก็เออเอาไว้เพียงเท่านี้แก่ก่อนละกันครับนะก็วันนี้เจอกันใหม่ใน หนึ่งจุดสิบเก้า สวัสดีครับผม